ประเด็นต่อไปย้ายไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปดูเหตุการณ์ภูเขาไฟบนเกาะฮาวายของสหรัฐ ประทุอย่างหนักนะคะ จนทำให้มีลาวาพวยพุ่งถึง แปดสิบ เมตรค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากเมืองโฮโนลูลูสหรัฐอเมริกา ว่าสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐ รายงานว่าภูเขาภูเขาไฟคิลาเว ซึ่งมีความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร ตั้งอยู่ที่เมืองปูอูโอโอ ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะฮาวาย ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา แปด เกาะของฮาวาย ปะทุอย่างรุนแรงครั้งใหม่ ส่งผลให้มีลาวาพวยพุ่งสูงราว แปดสิบ เมตร ทั้งนี้นะคะ ภูเขาไฟคิลาเว ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟ หก ลูกของเกาะฮาวาย รวมถึงภูเขาไฟเมานาโลอา ซึ่งเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สุดของโลก อย่างไรก็ตามนะคะ ภูเขาไฟคิลาเวก็ปะทุบ่อยครั้งมากกว่าในระยะหลังค่ะ คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่ย้อนกลับไปเมื่อช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภูเขาไฟคิลาเวก็ปะทุอย่างรุนแรง ทำให้มีลาวาพวยพุ่งและไหลออกมาเป็นระยะทางหลายกิโลเมตร สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชน และพื้นที่การเกษตรเป็นวงกว้าง ในเวลานั้นนะคะ ก็ต้องมีการอพยพประชาชนมากกว่า หนึ่งหมื่น คน ขณะที่ทางการเกาะฮาวายมีการประเมินมูลค่าความเสียหาย ซึ่งเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จากการประทุของภูเขาไฟคิลาเวในครั้งนั้น ซึ่งกินเวลานานหลายเดือน โดยมีการประเมินมูลค่าความเสียหายไว้ที่ประมาณ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทค่ะ